สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้กาวันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดกสิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของสังคม อันนี้คือผล มื้อวันพุธละพี่น้องลาวพัฒนามันออก ของสังคมของคนบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะของคนบ่เขา หลุดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลาย บ่เขาพี่น้อง เลขวิ่นก็มีแต่หกตัวเดียว บ่มีแปดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีแปด เลขก็มีเขามีหลุด ก็สร้างเพิ่นสิว่างบ่ ว่างบ่เนาะ โอ้ย โทรไปอันโทรไปบ่เห็นรับบ้านเกี่ยวเขาบ่วะ
บ่บ่
ยังยังยัง
ไป
ยังบ่เจีย
ไปเทปูนตรงหน้า
โอ้ไปเทปูนทงมาอันยังบ่เจียวยังบ่เจียวบ่
บ่ งานแล้วพุ่นละ
อืม งานแล้วจังสิเจียวเขาติ ยังพันยังพันได้ตั้งท่าอยู่
เออ
เพราะว่าโทรไปบ่รับเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวขีดเส้นข้าวเดียว
ครับ
บ่ได้ตั้งท่าแล้ว
เต
เพราะเพราะว่าโทรไปบ่รับเด้
ข่อยหัตมาฮอดเฮียนตัวนี่
อืม ไปหน้าเจ้าของบ่
บ่นี่แม่อยู่ หลังอยู่ตรงหน้านี่แม่ไปเทปูน
อืม
ไปอัดปูนคาดให้เพิ่นนะ
เดี๋ยว เอาบาดนี้ วิ่งบนล่าง
เจ็ดกับแปด
เจ็ด เจ็ดกับแปด
ครับ เน้นที่แปด
เน้นแปด
ครับ เด็กติดกันหนึ่งสองสาม
อืมเด็กติดเดี๋ยวนะ เลข หนึ่ง สอง สาม บาดนี้จับคู่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม หลักแปดกับตัวเก้าดิเนาะ
ครับ
หลักแปด โอ้เสียงคือดังจวดจวดเสียงคือดังอัน ค้นค้นปูน
ขุดดินเนี่ย
ค้นปูนบ่
ฮะ
ค้นปูนบ่
บ่ขุดดินขุดดิน
อืม
แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
อ่า บาทนี้สามตัวเลยบาทนี้
สี่แปดหนึ่ง
สี่ แปด หนึ่ง
สี่แปดสาม
สี่ แปด สาม
หลักแปดขีดเบิดทุกตัว
โอ้แสดงว่าเน้นแปดเนาะ
เออ
เด่นแปด
ครับผม
จังว่าโทรไป จังว่าโทรไปว่าไปเกี่ยวเขาวะวะ
บ่บ่ เฮ็ดงานอยู่ในบ้านนี่ละ
อือฮึ เพราะว่าบ่เห็นแว่มาบ่เห็นแว่มานะ
โอ้ยบ่ได้แว่แล้วว่าแต่บ่บ่เห็นเบอร์โทรก็บ่ได้แว่เลย
โอ้
สงสัยตอนผมออกมาสิโทรตอนขี่รถดี
ตอนตอนขี่รถดิ
อ่าบ่ได้ยินตอนขี่รถ
แม่นอยู่คันขี่มอไซค์บ่ใครได้ยินเสียงเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
อืม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเรื่องของพ่อสร้างคมท่านได้เขียนวันที่เขียนหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าโทรไปเพิ่นก็มื้อเช้าเพิ่นโทรไปเพิ่นก็ขี่รถเพิ่นบ่ได้ยิน ขี่รถมอไซค์เนาะพี่น้องเนาะ บาดเพิ่นโทรมากับเพิ่นได้ตั้งตัวแล้วเพิ่นได้เขียน เพิ่นได้เขียนแล้ววันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อเขียนขอเขียนก่อน วันศุกร์ที่แปดเขียนวันที่ก่อน ถ้าว่าตัวเลขก็เห็นหมดทุกคนนั่นล่ะ แต่ก็สิบ่รู้ว่าวันที่หยัง นี่วันที่แปดพี่น้อง วันที่แปด ใส่นอกของเพิ่น ของสร้างข้อมูลมันนึงหันมันบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นมันบ่เข้า ของสร้างข้อมเดียวเด้อ หากันงวดมันนึงหัน คือบ่เห็นบ่หัน เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ขีดคือบ่ ของเก่ามาเทียบเบิ่งนั่นแม่ เอามาเทียบให้เบิ่งบ่เข้าเด้อพี่น้องมันมีแต่หก เลขติดมันมีแต่หกมานะ เขียนเพิ่นได้แล้วสำหรับนี่ เลขติดของเพิ่นมันมีแต่หก สองกับสามมันบ่มา นี่เลขติดของเพิ่นลืมเอาให้เบิ่งนะพี่น้องนี่ เลขติดมีแต่หกตัวเดียว เลขติดเลขวิ่งเลขวิ่นมันบ่มา เนาะแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ของเก่าเขาออกไป บ่เข้าก็คือบ่เข้าพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตำลาวช่างคม วันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดเพิ่นเด่นแปดเด้อพี่น้องเน้นแปดอันนี้คือเลขติดเลขวิ่น หนึ่งสองสามก็มานำกันดีดีที่พี่น้องนี่ เลขติดเพิ่นนี่มานำกันดีดีนี่ ถ้าแปดเก้าก็มานำกันสองงวดพุ่นน่ะแปดอันแปดกับเก้านี่เลขติดเลขวิ่นเพิ่นนี่ มานำกันดีแท้พี่น้อง ระวังเด้อ คือยังเจ็ดกับแปดนี่ก็ระวังที่มานำกันนี่ เลขวิ่นเพิ่นนี่มานำกันดีดี ดูพร้อมขยันพร้อม พอสร้างเพิ่นจับคู่ให้ก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนี่แหละ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเพิ่นให้เน้นติดแปดมัดพี่น้องแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่ ส่วนเลขสามตัวก็สี่แปดหนึ่งสี่แปดสามนี่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้แล้วพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮากับผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนมื้อแรกนี่ รวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน เอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยด้วยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไป เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม